สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผม วันนี้พบกับผมในเกม War Robot อีกเช่นเคยฮะ วันนี้ก็จะเป็นการทำภารกิจที่ สี่ทับยี่สิบเก้า นั่นเองครับ โอ้โห ครั้งที่แล้วผมเขียนผิดว่าเป็น ยี่สิบแปด นะ ต้องขออภัยด้วยครับผม ก็เป็นภารกิจ สี่ทับยี่สิบเก้า ครับ ก็รวมใจความได้ว่าเขาให้ผมให้เราเนี่ยเล่นได้ที่หนึ่งครับผมจำนวนสองครั้งเนาะ ก็สามารถผ่านภารกิจนี้ไปได้แล้วครับวันนี้ผมก็เลยจะมาเล่นให้เพื่อนได้รับชมกันนะ โดยผมจะเลือกโหมดตะลุมบอล อุ้ยตกนี่ครับ โหมดตะลุมบอลครับผม ก็เรียกได้ว่า เป็นโหมดที่แค่เราเล่นติดหนึ่งในสามเนี่ย ก็ถือว่าชนะแล้วนะ ก็จะทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำภารกิจง่ายขึ้นนะครับผม และโหมดตะลุมบอลเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆ คือได้ damage นะครับ เยอะมากๆ แล้วก็ได้เงินเยอะด้วยนะ วันนี้ผมก็เลยจะมาเล่นให้เพื่อนดูครับผมแต่ผมจะไม่ได้พากนะเพื่อนๆ เพราะว่าผมต้องรีบไปทำงานนะครับ ให้เสร็จ จะได้มีเวลาว่างมา stream เกม แล้วก็มาเล่นให้เพื่อนชมกันในอนาคตข้างหน้าครับ ก่อนปีใหม่เนาะ ผมก็เลยต้องเร่งงานให้เสร็จก่อนนะครับ ในช่วงนี้ วันนี้ผมก็เลยไม่ได้พาก และก็สิ่งที่ดีที่สุดในคลิปนี้อีกอย่างนึงก็คือ ผมได้สิ่งที่ผมต้องการแล้วนะ แต่ผมจะไม่บอกว่ามันคืออะไรนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูให้จบครับผมจนถึงท้ายคลิปกันเลย แล้วเพื่อนๆก็จะรู้กันว่า เฮ้ย สิ่งที่ผมต้องการนั้นมันคืออะไรนะ นะครับ ตอนนี้ผมได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า ยังไงก็ขอย้ำอีกทีนะครับผม ภารกิจที่สี่ครับผม ทับยี่สิบเก้านะ ก็เล่นให้ได้ที่หนึ่งครับ ตามโจทย์ก็คือเล่นให้ได้ที่หนึ่งนะ จำนวนสองครั้ง อื้อหือ เต็มกำลังยิงกันอย่างนัวเนียเลยนะ โอ้โห ตึกระวังแย่งครับ ผมพยายามแย่งคิวสองตัวนี้ครับ ตะล่อมมาตั้งแต่แรกก็ยังไม่ได้นะสุดท้ายคือไม่ได้อะไรเลยครับ โดนเขาแย่งไปฮะ ทำไมเป็นไรครับ ลุยกันต่อ นะครับ ภารกิจที่ สี่ทับยี่สิบเก้า ก็คือเราเขาให้เราได้ที่หนึ่ง สองครั้ง ผมก็เลยมาเล่นโหมดตะลุมบอลครับ นะครับ แล้วถ้า ถ้าติดหนึ่งในสามเนี่ย เท่ากับว่าเราก็ผ่านภารกิจได้นะครับ สองครั้งแล้วก็ผ่านได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องได้ที่หนึ่งครับผม สำหรับโหมดตะลุมบอลนะ ผมก็เลยเลือกเล่นโหมดนี้ครับ ส่วนเพื่อนๆถนัดโหมดไหนนั้นก็สามารถไปเล่นได้ตามนั้นเลยโอเคฮะ อย่าลืมไปลุ้นท้ายคลิปนะ ว่าวันนี้ผมได้อะไรสิ่งที่ต้องการ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าต้องขออภัยด้วยนะครับผมที่ผมไม่ได้พากนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ